กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องต้มยำของเราใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเฉยๆนะคะ พริกแห้งธรรมดาเลยนะคะ ตำหมุนแหน่บ่หมุนแหน่ก็บ่เป็นหยัง บางคนเขาก็สิตำเป็นพวกตะไคร้หอมแดงใส่นำ แต่หนูก็มักไผมักมันเนาะ หนูตำแบบนี้เลย หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเกลือเด้อค่ะ ฟองนี่ก็สามารถตักออกได้เด้อค่ะ คันมันมีนี่ คนแรงบ่ได้เด้อ ปลามันสิ สิเละ ใส่เกลือลงไปก่อน แป้งนัวค่ะ ปลาแดกของเรา อันนี้เป็นปลาแดกดิบเด้อ หนูสั่งมา มันก็อยากสิเผ็ดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ส่วนหน่อไม้ส้มนี่เป็นหน่อ อื้อหือ พี่น้อง อายมันขึ้น <laughs> หน่อไม้ส้มนี่เป็นหน่อไม้ที่หนูเอาไปต้ม ต้มแล้วก็มาล้างน้ำ อันนี้แม่ย่าหนูเฮ็ดเองเด้หน่อไม้ส้มนี่ ก็เลยได้มากิน ต้มแล้วก็ล้างน้ำ เพื่อที่จะให้มันน้ำของความส้ม น้ำของความเค็มมันออกเนาะ ย่าเลาเฮ็ดหลายเลาก็เลยแบ่งมาให้สองกระปุก กินเบิดแล้วกระปุก แล้วเราอย่าลืมซิมเบิ่งเด้อค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง ก็ใส่ลงไปเลยเครื่องปรุงมันนั่นล่ะ พี่น้อง หลังจากเราชิมแล้วก็ได้รสชาติที่เราต้องการเลย ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลักนั่นล่ะค่ะ ต้นหอมผักชีนิดหน่อย เพิ่มความหอม แกงหน่อไม้ส้มคันมันสิแซ่บมันอยู่ที่ผักอีตู่เด้อค่ะ คันบ่มีนี่คือแล้วเลย ค่อยๆคนเด้อ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ปลาเรามันเละได้ เดี๋ยวปล่อยไว้จักนาทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อให้ผักมันสลดแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฟองนี่ตักออกได้เลยเห็นบ่ เป็นฟองพวกเครื่องแกงเรานั่นล่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พี่น้องจบผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มของเรานะคะ แซ่บค่ะ นัว ร้อนๆเลยกินกับข้าวเหนียว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ลาไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ